มาแล้วครับอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับพี่น้องครับ
แม่บีก็มาแล้ว
ใช่ใช่หักหัว มันที่ตกห้องนะ
พอ
พอ
โอเค
โอ้ สวัสดีครับแม่หน่อยพ่อเอก เอาซ้ำนี่บ่ ซ้ำนี่ละ
พอแล้วพอแล้วพ่อเอก
มันนี่มีซุ่มมาเขาอีกวะถึงเด๋
นี่มันเขาบ่ได้แล้วถ้าสองกันเดี๋ยวบ่ถอย
สนนจอดนอก
เบิดเป็นว่าเด้อ
พอครับ จะมาปล่อยเขาแล้วคือบังเขาคือจบแล้วปล่อยเขาแล้ว ไปทางเดียวค่ะ
ไม่จอดดีเร็วเถอะ
พอแล้วขวางเขาคือปล่อยไปทางเดียว ไปไม่ได้ค่ะ
ผมจะได้ไปเบิ่งหมอลำมันเนี่ย
ไปไม่ได้ค่ะ ไปทางเดียวคุณคือรถพระเอกขวางไว้ละค่ะ พระเอกนับคุณมาเลยค่ะไม่ต้องไปทายมันนั่น รับคุณมาเลยค่ะผมมีทางงานค่ะ เสื้อข่อยค่ะมีทางเขานะคะ เขาได้ทางเดียว
เออเสียผู้บ่าวคนแรก ปา ของอาใส่สีดำนะ เออใส่คือใช่ปะ แม่บีไหม
เหลี่ยมตา
อืมอืมควรคนขีดคิ้ว เพื่อนนะเพื่อนขีดคิ้วอ่ะโอ้ยแม่นไรอ่ะ
ยังไม่อีกก็ได้
ไปหนาพูน
เนี่ยให้มัน
เพราะว่าพี่ข้างเขาได้แล้วคุณนะ อันนี้เขาไม่ได้แล้ว ขอลอง
ว่าเฉียงคือหวันใช่ปะ เอาอย่างนี้นี่ก็ได้ กินข้าวกินน้ำเราตัว
กินแล้ว
พร้อมเราตัวถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอ่ะ
พร้อมตลอดเวลาครับผม
เออเบา
แต่ว่าตอนนี้เหลื่อมตานะครับ
นาทีรัก
นาทีรักกันเหรอ
นาทีรักกันใช่
เดี๋ยวนี้เข้ารอลูกสาวลงมาครับ
สาวมาหอดแล้ว
น่าจะอีกสักครู่นะครับผม
เออ
ยังว่าหลังอย่าง
ทำไมดอกพอเซอร์สิลงมากกับอีกสิบห้านาทีพอดี
โอ้ยก้นเข้าขึ้นน้ำ
เอาแต่ตอนลงมากับ พ่อ คลิปเดียวพ่อมัน
ก็แห้งเนาะ
เที่ยวหน่อยแท้
มันได้ซ้ำนี่นี่แหล้ว
แค่
เพิ่นสิสอน
ยิ่งสามสิบสามสิบ
แล้วก็ไปอ่ะ
ซ้อมอยู่พอเพิ่นมาแล้วผู้ใดคือไปหุ่มรถแม่สุภาพคักแท้
สองลูก
มาจากหมอลำเท่านั้น
บ่
แม่
แมนยู
บ้าบ่เพิ่นมาแพ้เงิน
แปดรอบ
เพิ่นไปแพ้ข่อยแล้วบังหันนี่
มาแพ้ยังสิมาแพ้ทางใน แพ้ทางนอกแต่หมอลำกะ
แปมไปใส่หรอไม่เห็น
นี่สัมผัสเลย
มืด เห็นปะ
เออเอาไฟมาจุดนะ ลงไม่ล่ะ
โอ้ยฮ้อนเอา
โดน บอ
ไอ้แต่ว่าอุ้งยิงอยู่น่ะ
แมน
เออ
อื
อุ้งยิงบ่มาเขาก็อยู่บ้าน
ม
เออ หัวหน้าไล่ลงกับบ่ลง
บ่ลงคันอุ้งอิงอยู่
เออ
ยืนยันคำนี้เลยมั้ย
ถ้าลงยังบ่อยู่ข่อยก็บ่อยู่
อยู่คือเก่า
อ่า
อยู่อยู่อยู่
ปุ่นเอาผู้ใดนั่นมาแล้วนั่นเปิดนั่น ผู้ใดนั่น เออ
จะมาเซ็นไหน
ถ้า
น้องหง อ๋อเออ
ปริมาณสองของสี่ป่ะ
คอยมาเซ็นรับอย่างเดียว
โอ้ยบักไก่แห้งเว้ย
มือไหนไกลๆอ่ะสวัสดีเซนนท์
สองร้อยห้าสิบผลมาเมื่อคืนน่ะ
สวัสดีเซนนท์สวัสดีเจบี
มือนี่แหละแห่งสิใกล้นี่อุ้มเมานี่
หน้าใส
ฮะ
อุ้มเมาไหม
จากนี้ไปนะ
เออ
เทิงไกลเทิง
เออ
เอียงก่อน
เออแม่นอยู่ดอก
เอียงบอกไหมมึงด้วย
บอมันไกลมือน่ะ
อืม
บอมันมีหางซอยพร้อม
เอาเอาบอกคนนี้จะวนผัวขักไหลมานำกันพ่อแห้งแล้วล่ะ
โอนโอ้ยอยู่ในสอดมืดเหมือนโอนกันไปเชิญกันนะมันแล้วซะสู
เออ เออ
เออ
พูด
เออ
คนเขาฮักกันเนาะเฮ็ดได้เนาะ
โอ้
บัดยับเจบีอยู่ให้มันอ่ะเป็นโรคปอดตายโหลดอยู่ไหนเวทีพะนะ
เออ
บอกเมียแหม
<laughs>
ไอ้นุ่น
เจบี้เจบี้
ขี้ฝุ่นขึ้นหลายแต่ เจบี
มาฟังกันนะ
เจบีมันเป็นโรคปอดตายโหลดพะมา
เออ
จะได้เมียใหม่พะนะพะนะ
เออ
เว้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ฝุ่นหลายเลย
แนวไหนมัน
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอีหลีเด้อาการใช่เนาะ
เจนนท์
เดี๋ยว
ฝุ่นหลายดีนะเวทีเนี่ย
ได้เลย
เออ
แต่ก็เฮ็ดได้เนาะหากินนำหมอลำเนาะเอ้ยเขาไปเรียนจบในธนาคารมาเนาะเออ
เออ เออ
บ่ได้อยู่ในห้องแอร์นะเว้ย
เขาสั่งไม่เขาหากินน้ำปุ่นนี่แหละ
แม่นชีวิตเปื้อนฝุ่นเนาะ
เป็นยังเป็นยังจะจะเราจะให้เจบีออกนะพี่
มาแล้วมาแล
มาแล
้ว้
ว มาแล้วน้องวันก็มาแล้ว
เออ
สวัสดีน้องวัน
<laughs>
เอ้าน้องวันขอแหน่ซองหนึ่ง แน่แน่แน่มันจัง คือคนหักกัน
หักกันนั่นว่าแล้ว
โอ้ เดี๋ยวกินแล้วว่าฮักกันมันบ่ได้อีหลีบ่ได้
โอ้ยดีสาบ่ใส่เสื้อขาวมื้อนี้
เอา
ก็ใส่เสื้อขาวก็สิว่าพอใส่เสื้อคือลูกนี่ได้เนี่ย เขาพึ่งแล้วเมื่อวานถึงใจแล้ว
มามาตามตามแม่มาลูก
แม่ปู
ได้พาไปหา
นี่เห็นสัญญาณบ่มื้อนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปหากุฎเจ้าอาวาส
ลี เฮ้ยลี ฮะ อิหยังก่อน
คุยทุกเครือข่าย
ลุยทุกเครือข่าย แบบใดวะ
ตัวที่เพิ่งทาย
สวัสดีคุณย่าครับ
ได้อยู่
สวัสดีแม่แหม่มครับสวัสดีครับผม
โอ้ยหิวตะน้ำกินน้ำไปแล้วขยะคือเขา
ได้ยังกินย่า ซอยจุ
มาแล้วหลังหัน
ไปได้กดไหมมันจะแบ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นอีกเต้นหลดเต้นอะไร เอาเต้นเดียวเหรอ อ๋ออันนี้เต้นหนึ่ง อันนี้เต้นเต้นนั่งเล่นเต้นนั่งเล่น เอาไม่เปิดพัดลมเหรอ
เป็นไงเมื่อคืนน่ะ ฮะ เป็นยังไงล่ะบัดนี้
เออ
วันนี้ปล่อยหัวใจกินหอดไปแล้วครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดโอ้ยเดี๋ยวผม เมื่อวันที่สิบเอ็ดครับสวยขยี้ใจของพี่แมนป้าดเบิ้งเอ็มวีเรา เบิ้งนางเอกเอ็มวีเราไหม
พี่น้องเบิ่งนางเอก เอ็ม วีเราเป็นจังไดครับ
ไผ
เลียดดังที่ออก
นั่นแล้ว
ว้า
อากินอีกแล้วพ่อนอน
อ่า
เฮ้ย
เป็นบาทเมื่อไหร่เนี่ย
ผู้ไปร้านแต่งเดี๋ยวนี้
นี่ยัง
นี่ไหม
พี่ว่า
โอ้ คนน่ะ
พ่อนอน
เป็นตาขยี้ใจบ่
ทำไมเอาแก้มมา
โอ้
เจ้าว่า
ใกล้เขาจังเลยเธอ
ย
บัดมือสิเขาก็จะบอกให้เขาไปถ่ายวะ
สวยขยี้ใจ
นึกว่าพี่ด้วยน่ะ
ใช่
หา
มือสิเขาบอกให้เขาไปถ่าย
ยอดเลยวันที่สิบเอ็ดนี้ครับพี่น้องครับ
นั่นหันหลัง
เบื้องหลังเอ็มวีป่ะ
อืม
สวยขยี้ใจครับ พี่แมนมณีวันนะครับ
เอ้ายัง
ใจที่ลาดที่ขูดเห็นแล้วไหม
เจบีเราเริ่มบ่อยแล้ว ปอดปอดแล้วทำจะทำงาน
บ่
เป็นโรคปอดแล้ว
เพราะว่าเอ่อเสียนุ่นส่งไปหน้าเวทีหลายโพด
เสียนนทรงหน่วยลบหน่วยอ่ะหน่วยหนาเด้
แม่น
เจเจเจนนก็เลยว่าเจนน
นั่นแหละครับหอหลังเวทีแล้ว
กี่พูดไล่หลายได้เจบีอยู่ไหนอยู่ตรงไหนแล้วเป็นโรคปอดตายหลด
ลูกสาว
มือใดมือใดสนามหญ้าบ่มีฝุ่นเราออกไปเองเออมือใดฝุ่นหลายๆจริง
เราออกเอง กับ กับมือได้ไม่นุ่มยังไงหนาหาดเราออกเองหมด ตุยจัดการ
จัดการ
เออ
เอา พ่อคอนเทนต์ซื้อ
มาแล้วเฮา
จุอีกแล้วโอ้
บ่
<laughs> จุไก่ เออ
เป็นไงไอคิว
โอ้โห ได้ไออะไรนะ iPad แล้วนี่
ลาได้อยู่ค่ะ
นะ
I love you
อู้
รู้
พ่อพ่อก็ท้องแข็งแบบไม่พอเป็นโรคตาบ่
เราเป็นโรคตับ
กินซอยจุอะไร
พี่บ่
อืม
อุ้ยพี่มอนแข็งอยู่นี่นะ
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝาก
พ่อพอชิตาแข็งเหรอ
ระยะสุดท้ายแล้ว
โอ้ยคุณพ่อ
อุ้ย
ครับร่างกาย
ที่นั่ง
กินก๋วยเตี๋ยวกับว่าแน่
แข็งแรงอยู่ดีแข็งทุก
จน
พ่อ
คนครับ
จนโมเมนต์
เอา
อ่าฮ้อนครับเดือนเมษารักษาสุขภาพครับ
ระยะ
อากาศร้อน
อากาศฮ้อนครับให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซี
ร้อนหลายๆอย่าไปอาบน้ำมันจะเป็นลิสโตก
โอ้แสดงว่าปอมแปมนี่ บ่มีสิทธิ์เป็นเลยนะสัน
บ่มีสิทธิ์เป็นเลยเพราะปอมแปมบ่อาบน้ำครับ
<laughs> ฮิตสโตรกสัน ให้ร่างกายคลาย